คำเตือนรูปนี้ไม่มีเนื้อหาอะไรกับเกมนี้เลย แต่จะบอกว่าเกมที่จะให้ท่านรับชมมีเนื้อหาและความรุนแรงสูง เพราะฉะนั้นอย่าห้ามต้องมันนะไฟ
เอาละครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ Ryu Ga Gotoku part ที่ 7 แล้วครับไม่ต้องวันนี้หรอกเมื่อกี้เลยเราต่อเนื่องกับเมื่อกี้เลย โอเคนะบอดียังไม่ได้ save ด้วย
おじさん、
คุณลุง
すぐにアレスに行く？
พาหนูไปด้วยได้ไหม ไปดิ
ああ、出発しよう。
ไปด้วยกันนะ
じゃあ行こう。
งั้นไปกันเถอะ <laughs> ลุงหมี <laughs> พี่หมี พี่หมี ไปกันเถอะ โอเคจ้าไปเลย ไอ้เสียงเด็กที่แบบ เร็วไปแล้ว ต้องรอเด็กด้วย
おじさん、早い。
ต้องตามเด็กเหรอ โอเคโอเคโอเคตามฮารุกะ
おじさん、こっちだよ。
ทางไหน นำดิ นำเลยหนู <laughs> ต่อแตะต่อแตะต่อ19ของนางเท่ากับ29ของเรา โคตรโอ้ยถอยไป เฮ้ย
ちょっとちょっと、
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
あなたたちどういうご関係？
คุณครับจะไปไหนเหรอ
え、
เอ๋
どういうって。
ไม่ถึงอะไรอ่ะ
で、何？
ก็อะไรล่ะ
あなた
คุณอะ
この子のお父さんかなんか？
คุณเป็นพ่อของเด็กคนนี้ใช่ไหมอ้าวงั้นอย่างนี้แสดงว่าคิดว่าเราเป็นพวกรักเด็กดิ เฮ้ย ต้องบอก อันนี้มันชินารุอันนี้ โซตะนะใช่แล้วพ่อเอง
ああ、そうだ。
ああ、本当に。
อ้าวจริงเหรอ
じゃあ
งั้น
身分証明できるもんある？
<laughs> รู้ดิรู้
ある。
持ってないじゃないのよ。ちょっと署まで来てくれる？
ダメだよおじさん。私、ひまわりに連れ戻されちゃう。
まあその辺も署でゆっくりね。ほら、行くぞ。ん？
อืม
何やってんの？
อะไรเหรอ
今逃げようとしたね。
คิดว่าจะหนีใช่ไหม
なんで逃げようとするんだね。
<laughs> ทำไมถึงคิดจะหนีล่ะฮะ
ああ？
はい、そこまで。
ค่ะพอแค่นั้นก่อน
ああ？
เออ
おまわりさん。
คุณตำรวจ
なんだい？
อะไรเหรอ
これ以上、
คือว่านะ
お父さんのこといじめないで。
อย่ารังแกคุณพ่อนะ
お父さん、
คุณพ่อนะ
見た目の割に気が小さいの。だからさっきから動転しちゃってて、
จะพาหนูไปเที่ยวเล่น ก็เลยต้องมากับหนู
父に代わってお詫びします。
เพราะนั้นเขาเป็นพ่อหนูจริงๆ
だから、もういじめないでください。
เพราะฉะนั้นอย่ารังแกพ่อหนูเลย
あ
อ๋อ
あ、じゃあ
ถ้างั้น
本当にお父さんなんだね。
คนนี้ก็เป็นพ่อของเธอจริงๆกันสิค่ะ
お父さん、
คุณพ่อครับ
あんた
นี่
いい娘さん持ったね。
คุณอะ มีลูกที่น่ารักจริงๆเลยนะ
あんたももうちょっとしっかりしなくちゃな。
จะทำให้ผมอิจฉาเลยล่ะ
もういいですか？
พอหรือยังคะ
ああ、いいよ。
ดีพอแล้ว ต้องให้ฮารุกะช่วย โอเคจ้า ตามเด็ก ไปเร็วๆได้ไหม เราไม่อยากเดินอะ
ユミはお前に手紙を届けに来てくれたんだろう。
เธอรู้จักยูมิใช่ไหม
うん。お母さんからの手紙。
ก็เขาบอกว่าเป็นคนที่
毎月ひまわりに。
最近、
ดูแลแม่หนูน่ะ
ユミに変わった様子はなかったか？
ยูมิเป็นไงบ้าง
変わった様子？
ก็ไม่รู้สิคะ
あ、そうだ。
อ๋อใช่แล้ว
何があった？
อะไรล่ะ
ユミお姉ちゃん、
พี่ยูมิน่ะ
最近シャンプーを変えたかも。
ใช้กลิ่นแชมพูเดียวกับหนูเลย
髪の毛すごくいい匂いがしてたんだよ。
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
そっか。
งั้นเหรอ <laughs> เสียงแบบโคตรแบบโคตรโล่งแบบ งั้นเหรอ ผมขอโทษนะครับ ถ้าเกิดมันมีเสียงน้อยเข้านิดนึง เพราะว่าตอนนี้ มีปัญหาทาง driver นิดนึง
ここだよ、おじさん。
อาจจะต้องแก้ระยะยาวอะตอนนี้ผมขออ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ เขาอยู่ที่นี่ลุง ไปเถอะ เดี๋ยวก่อนดิ ไปด้วย
すごい立派なビル。
この中に店を構えるなんて簡単にできることじゃない。
ตึกที่ใหญ่จังเลยนะ แต่ก็ไม่ได้มาที่นี่ไป
きっとお母さん頑張ったんだよ。
เหมือนกัน
そうだな。
นั่นสินะ
私、こんなに高い建物登ったことないよ。上からはどんな景色が見えるのかな。
神室町どころか
ที่เมืองคาบุโจเนี่ยเหรอ
東京中が一望できるだろうな。
ก็คงเป็นอย่างนั้นแล้วนะ
すごいな、お母さん。
สุดยอดเลยนะแม่เนี่ย <laughs> อะไรยังไม่โดนตัวเลย มาร้องอะไร
そういや、
จะว่าไปแล้ว
さっき警官に呼び止められた時、
ไม่ได้เข้ามาในนี้ตั้งนานแล้วนะ
よくとっさにあんな嘘を思いついたな。
เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
私とおじさんが親子だってこと？
มีอยู่กับคุณลุงมีความหมายกับคุณลุงด้วยงั้นเหรอ
知らない人から見たら別におかしくないでしょ？
大した名演技だったぜ。
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วนะ
将来は
จะว่าไปแล้ว
女優になれるかもしれないな。
แต่คนนั้นเขาอาจจะ
さすがにそれは無理だよ。
ผู้หญิงคนนั้นอาจจะรู้จักลุงก็ได้
しかし、
จะว่าไปแล้ว
俺もいつの間にか
จะ
そんな年になっちまってたのか。子分ならまだしも小学生の子供か。想像もつかねえな。
อ๋อ
古文の方が想像つかないよ。
อ๋อนึกว่าเล่าความหลังว่าแบบคาซึมะก็เคยมาที่นี่เมื่อตอนเด็ก
おじさんはお母さんに会ったら、ユミお姉ちゃんのことを聞きたいんだよね。
เกิด ลุงก็ตามหาพี่ยูมิอยู่ใช่ไหม
ああ、だが
แต่ว่านะ
水木自身のこともいろいろ聞くつもりだ。
มีเรื่องอยากจะถามเจ้าตัวมากกว่า
ユミに妹がいたなんて
ว่าตอนนี้ยูมิเป็นยังไงมั่งรู้สึกยังไงมั่ง
全然知らなかったからな。
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ユミお姉ちゃんは
แล้วยูมิ
なんでおじさんに内緒にしてたんだろう。
พี่ยูมิ ไปทำอะไรให้คุณลุงงั้นเหรอ ก่อนนะ
誰だって
ไม่ว่าอะไรก็ตาม
内緒にしたいことの一つや二つ
ก็เป็นความรักของลุงกับเขานะสองคน
あるんだ。
おじさんにもあるの？内緒のこと。
กับสองลูกกับลุงกันเหรอ
あるさ。
ใช่
だから
เพราะฉะนั้น
隠していたことで
มีเรื่องที่อยากจะถาม
ユミを責める気はない。
ยูมิอยู่แล้วนะ
ほー、大人なんだね。
เป็นลูกผู้ชายจังเลยนะ แน่นอนสิ เห็นอย่างเงี้ยดุนฮิดุนถุยดุนพี่เนี่ยใหญ่มากเลยนะ เกี่ยวอะไรเนี่ยกด เอา
ちょっといい？
ตอนเดี๋ยวนะ
何してるんだ。
ทำอะไรเนี่ย
おじさん、
คุณลุง
60階押して。
จะไปชั้น60ใช่ไหมใช่
ああ。
ใช่ ไอ้ยะ
驚いたな。
เฮ้ยกดได้แล้วด้วย
暗証番号か。
เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำงานเลยแท้
お母さんがね、
แม่นะ
手紙で教えてくれたの。
บอกรหัสนี้ให้หนู
お店の自慢の一つだって。
ถ้าเกิดอยากจะขึ้นไปข้างบนให้ทำอย่างนี้ ไอ้ยะ มีรหัสลับในลิฟต์ด้วย งอไม่ธรรมดา เด็กคนนี้คงความรักอะไรอยู่นะ <laughs> โอ้โหมีเสียงอีกาลั่นเข้ามา โอ้สีวิไล ช่างงดงามซะเหลือเกิน
ああ、お城みたいに広いね。
โอ้ย
フロア丸ごと全部だなんて大した店だ。
พี่กว้างจังเลยนะ ก็คงเป็นอย่างนี้แหละ
バブルの頃でも見たことねえよ。
バブル？
その、なんだ、
จะว่าไปแล้วก็นั่งไง
景気が良くて日本中みんな金持ちだった頃だ。
ทุกคนน่ะ สนุกกับการกินเค้กที่นี่มากเลยล่ะสุดยอด
すごい。それじゃあおじさんもお金持ちだったの？
แล้วลุงเป็นคนออกตังค์งั้นเหรอ
そうだったかもしれねえな。
ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวหรอกนะ
今じゃ全部
ก็ทั้งหมดน่ะ
弾けちまった。
ก็หุ้นทุนกันน่ะ <laughs> หุ้นทุนเอาอีกแล้ว ที่จริงนะครับผมบอกได้เลยผมสามารถสปอยให้พวกคุณรู้ได้เลยว่าเด็กคนนี้เขาเป็นใคร
はるか、
<laughs> ฮารุกะ
お前なんで孤児院に？
คนนี้ใช่ไหม
わかんないよ、そんなの。
ไม่รู้จักเหมือนกัน
お前がひまわりにいたのも母親は知ってるんだろう。
เคยตามหาแม่อยู่ใช่ไหมล่ะ
なら。
どうしても迎えに来ることができないって。
คือหนูไม่รู้เหมือนกันนะ
手紙で何回も訳聞いたんだけど、それしか。
ユミもそう言っていたのか。
うん。
ยูมิบอกมาหรือเปล่า
ただ最後にお姉ちゃんが来た時、
แต่ว่า ถ้าเกิดพี่
お母さんからって
จะ
これをくれたの。
บอกให้ถือนี่เอาไว้เก็บไว้กับตัว
でも、その時思った。
แต่ว่ามันถึงเว
私、本当にもう、お母さんと会えなくなるかもしれないって。
หนูอยากจะ ตอนนี้หนูอยากจะเจอแม่มากกว่า เฮ้ย มีเรื่องว่ะ มีเหลืองนะเนี่ย หลบหลังลุงหมีไว้ ระวังนะ
あんた、桐生さんでっか。
คุณอะคิริวใช่ไหม
元堂島組の
จากหัวหน้าโคโตชิมะ
お初にお目にかかります。わし
ยินดีรู้จัก
五代目近江連合本部の
ผมรองหัวหน้ากลุ่ม
林まんね。噂はよう聞いてます。
อ๋อรองหัวหน้ากลุ่ม รองหัวหน้ากลุ่มไม่ใช่รองหัวหน้าน่าจะเป็นหัวหน้าในหน่วยงาน
近江連合ってことは錦山に頼まれたのか。
ฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยนิชิกิ
俺を狙ってるんだろ。
เลยมาที่นี่
いや。
ไม่หรอก
電話なってますせ。
ไม่รับโทรศัพท์หรอกนะครับ
どうぞ金銭と取っとくんなれや。
เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
桐生だ。
คิริว
伊達だ。
แต่นะ
桐生、
คิริว
100億の星が分かったぞ。
เรื่องเงินเกี่ยวกับเงิน100 ล้านอะ
ユミだ。お前が追ってるユミが星だ。
ยูมิน่ะ เกี่ยวข้องกันจริงด้วยว่าอะไรนะ
なんだって。
現場に指輪が落ちてたらしい。
指輪。
ああ、
เกี่ยว
10年前
เมื่อ10 ปีก่อน
お前から預かったあの指輪だ。とにかく東城会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。
แหวนที่นายให้ มันทำ
共犯。
เกี่ยวข้อง
そうだ。
ใช่
明日セレナで話したい。大丈夫か？
ああ。
อ๋อ
そうか。
เกี่ยวข้องกับ
お前らもユミと水木を。
มันไม่ได้เป็นคนของ
いや、わしらが追っとんのはそこのお嬢さんですわ。
กลุ่ม
なんでこいつを。
ふん、
ว่าอะไรนะ
それは言えまへんな。わしも近江連合のもんですさかい。桐生さん、
คุณที่เร็ว
おとなしゅうその子を渡したってえな。
ช่วยมากับเราหน่อยได้ไหม
渡すと思うか。
ใช่ฉันไปด้วยกันเหรอ
ほなぶっちゃけ言いますわ。我ほどの男、こんなところで殺しとうないんすわ。
คนที่เป็นลูกผู้ชายอย่างคุณมาทำอะไรแบบนี้มันดูง้องแงงไงไม่รู้
あんた、ずいぶん気が早えな。
はあ？
ช่วยไม่ได้หรอกนะ
俺はこんなところで殺されるほどやわじゃねえよ。
อย่ามาขัด อย่ามาแตะต้องเด็ก
さすが桐生さんでんな。
สมแล้วที่เป็นคุณขี้ลืม
ほなしゃあないな。
ช่วยไม่ได้แล้วนะเฮ้ย
おい、やれや、
เอาแม่งเลย
ぶち殺したれや。
เอาตัวเด็กมา ไม่ให้แย่งเด็กไปหรอก เด็กคนเนี้ยคือพลังของ ตู มันคือพลังของหมี โมโห โมโห โคตรไหลไปเลยเอ้ย ชน อุ้ยอุ้ยโอ้ยลอยเลย อุ้ยกันอยากทืบซ้ำไม่ดีเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เอ้ยเอื้อลอย โอ้ยเปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่ก่อน เฮ้ยอย่า เออจากการลูกน้องให้หมดก่อน มานี่มานี่มานี่ ไปยาดอบคิกอุ้ย อย่าเหยียบดิ เอ้ยเอ้ยอ่ะ เอ้ยเอ้ย เฮปปัด ไอ้ยะไอ้ยะ ไปถอยไปถอยไปหลบ เฮ้ยปล่อย เก็บยาก่อน หลังแหวน จงจง เตะเข้าไป ต่อยหน้าต่อยหน้าเอฟบัต เฮ้ยโอ้ยโอ้โห ตัวอย่างนี้ ดรอปคิกเฮ้ย เอาไมเรา เอ้ยอย่าจับคอเสื้อ ตอบคิก อุ้ยหลบหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ โอ้ยโอ้ย จับเท่หน่อยก็ไม่ได้นี่เนี่ย ตบหน้า อุ้ย อุ้ยเล่นอาวุธ อุ้ยเล่นอาวุธถ้าเล่นอาวุธอย่างนี้ อ้าว กินให้หมด มา อุ้ย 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 โอ้ย อุ้ย มา คนแข็งๆต้องเจอของแข็งเหมือนกัน ตอบคิก ต่อยต่อย โคตรลาย อดทนไว้ นี่นะเอามั่งเอามั่งเอามั่ง โอ้โหหมุนเลย อุ้ยเหยียบหำ เหยียบหำทำไมเหยียบหำทำไมโคตรลาย ตอบคิก ต่อยอุ้ย อุ้ยมึนอุ้ยติดสตัน อุ้ยลอยอุ้ยเหยียบซ้ำ หลบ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  หลบหลบ ตบ อุ้ย หลบ เบาเบามันเบาเหลือเกิน เปลี่ยน โอเคกินยาโดบเข้าไป อุ้ยกระแทกกระเสา อุ้ย โอ้ย รอก่อนรอก่อนรอก่อน เปลี่ยนที่เปลี่ยน position ฟาดฟาด โขเข้าไป อุ้ย อุ้ย ไม่ work เลยเอาไหม ยอเช่ อดทนไว้โอ้ยอดทนไม่ไหวเฮ้ย กันไว้กันโอ้ยกันไม่ไหว โอ้ย ชน อดทนไว้ โคตรลายอุ้ย ติดสตันโดนหลังโอ้ยโดนไทยทอย อดทนไว้เฮ้ยแย่แล้วคนผิดตัวถอยไป อดทนไว้ถอยก่อน เดี๋ยวกินยาก่อนโอ้ยโคตรเปลืองยาเลยนี่ไม่ใช่บอสนะเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยว position สไตล์นี้ต้องเล่นของ ต้องใช้ของช่วยแล้ว อดทนไว้อดทนไว้ ทุบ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  ทนไว้ โอ้ยมึน โอ้ย โอ้ย ทำไมเอง มันเก่ง นี่บอสเลยไหมเนี่ย ตบด้วยแกกันตบด้วยแจกันตบด้วยแกกัน โอ้ยหน่อยหน่อยแน่ตีแน่ หลบก่อน ไม่โดนอ่ะ กินยาอีกแล้ว กินยาเข้าไปดีนะที่ตุนไว้ โอ้ย โอ้ย ต้องล็อกเป้าต้องล็อกเป้าช่วยแล้ว โอ้ย หนึ่งมัด ตบเอามาคัด หลบ หัวโขกไปดิ อุ้ย กระเด็น โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
おじさん、
คุณลุง
なんで
อะไรกัน
私この人たちに追われるの？
ทำไมคนพวกนี้จะเข้ามาทำร้ายเรา
ねえ、なんで？
ทำไม ลุงทำไมอ่ะ
わからない。
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
今は
แต่ตอนนี้นะ
まだな。
ยังหรอก อ้าวเซฟพอดีเลย โอเคครับหลังจากที่เราเล่นต่อเนื่องกันมานานมาก ผมนี่คอแห้งแล้วไปกินน้ำโอเคครับสำหรับ Ryu Ga Gotoku Kiwami part ที่7ขอพี่จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part 8 9 10อะไรอีกต่างๆนานาเดี๋ยวก็คงตามมาเองแหละโอเคครับเดี๋ยวจะพยายามอัพให้บ่อยขึ้นละกันโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย